ราชาแห่งวงเวทตอนที่สามร้อยห้าสิบเก้า รวมดินแดน อืม ท่านหญิงเมิ่งเนี่ย คาดเดาได้อย่างถูกต้องจริงๆ ภัยพิบัติที่คาดไม่ถึงของคนเถื่อน ที่ต้องพบกับความขมขื่นกับงานแสดงชิ้นเอกของผู้กำกับฉูเทียนนั้น เป็นเรื่องที่เขาได้วางแผนมาตั้งแต่รัฐกลางแล้ว ซึ่งฉูเทียนได้แอบดำเนินการเรื่องนี้มาก่อน เพราะความจริงแล้วนั้น ฉูเทียนก็รู้สึกหวั่นเกรงเหล่าคนเถื่อนอยู่เหมือนกัน ว่าจะสร้างปัญหาให้กับเขา แต่ทว่าเขากลับสนใจเหล่าคนเถื่อนที่มีพละกำลังเกินกว่าคนปกติด้วยนะสิ เพราะเผ่าคนเถื่อนนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่ามนุษย์มาก มีกระดูกที่แข็งเหมือนกับโลหะ ผิวกายก็หนาเหมือนกับทองแดงตั้งแต่กำเนิด ไม่จำเป็นต้องฝึกฝนวิชาบำเพ็ญใดๆ ก็มีร่างกายที่ทรงพลังร้ายกาจอยู่แล้ว พร้อมกันนั้นยังมีพละกำลังความแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไปถึงสิบเท่า ทรงพลังกว่าอสูรวิญญาณเผ่าเสือดาวและเผ่าหมาป่าห้าเท่า และไม่ได้ด้อยไปกว่าอสูรวิญญาณเผ่าพยัคฆ์และเผ่าหมี หรืออาจจะแข็งแกร่งกว่า หนึ่งถึงสอง เท่าเลยด้วยซ้ำ ซึ่งคนเหล่านี้อาจจะกลายเป็นกองกำลังที่น่าสะพรึงกลัว แม้ว่าไม่จำเป็นจะต้องฝึกฝนใดๆ แต่ก็มีความสามารถที่ไม่ได้ด้อยไปกว่ากองกำลังระดับสูงของอาณาจักรหนานเซี่ยเลย ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเผ่าคนเถื่อนถึงสามารถยึดครองพื้นที่ส่วนหนึ่งของรัฐใต้มาได้เป็นเวลานาน เพราะโหเย่ซือฟางไม่สามารถที่จะกำจัดพวกเขาไปได้อย่างหมดสิ้น ซ้ำยังได้รับความเสียหายจากเผ่าคนเถื่อนอยู่เป็นประจำ จนต้องประนีประนอมเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ในสายตาของชูเทียน เผ่าคนเถื่อนสำหรับคนรัฐใต้แล้วนั้น เป็นเหมือนกับดังระเบิด แต่สำหรับชูเทียนแล้วเป็นเหมือนกับแร่ทองซะด้วยซ้ำ สิ่งที่ชูเทียนต้องการมากที่สุดนะหรือ ทรัพยากร วัตถุดิบ หรือว่าจะเป็นเงิน ชื่อเสียง ไม่เลย สิ่งที่ขาดแคลนในเวลานี้ที่สุดก็คือ นักรบ แน่นอนว่า เผ่าคนเถื่อน คือกลุ่มคนที่เป็นนักรบมาตั้งแต่กำเนิด แต่พวกเขายังขาดการฝึกฝนอยู่สักเล็กน้อย หากไม่ได้รับการฝึกฝนที่ดีแล้วก็ พวกเขาจะกลายเป็นกองทัพที่น่าพรั่นพรึงอย่างแน่นอน ก่อนที่จะเริ่มแผนการนั้น ฉูเทียนไม่ได้คิดจะใช้แผนการที่โหดเหี้ยมเช่นนี้มาก่อนเลย เขาได้วางแผนว่าค่อยๆปราบปรามอย่างช้าๆ เพื่อรวบรวมคนเหล่านี้ แต่ใครจะรู้หรอว่าเมื่อไม่นานมานี้เอง เขาก็ได้รับการรายงานว่าเผ่าคนเถื่อนแต่ละเผ่าได้กักเก็บเสบียงอาหารเอาไว้เป็นจำนวนมาก คาดว่ากำลังจะอพยพไปจากรัฐใต้ แล้วหากเป็นเช่นนี้นะหรือ เมื่อเผ่าคนเถื่อนอพยพออกจากแผ่นดินรัฐใต้ เข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่า ไม่เพียงแต่ฉูเทียนจะไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้แล้ว แต่ในอนาคตข้างหน้าจะกลายเป็นปัญหาต่อหอการค้าปาฏิหาริย์ที่กำลังจะบุกเบิกขยายออกไปนะสิ เพราะถ้าหากรวมเผ่าคนเถื่อนที่มีหนึ่งล้านคนเข้าด้วยกันแล้วก็ จะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลย และหากว่าต้องการที่จะก้าวพัฒนาไปด้านหน้าแล้วก็ มีแต่จะต้องทำ หากว่าฉูเทียนปล่อยปละละเลยคนเหล่านี้ไป และคนเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ในป่าโบราณและกลับมาทำอาชีพเดิมโดยการปล้นชิงเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันจะสร้างปัญหาให้กับฉูเทียนไม่มีสิ้นสุดซึ่งในตอนนั้นหากว่าจะเข้าปราบปรามก็คงยากมากแล้ว นี่จึงนับว่าเป็นการปฏิวัติรัฐใต้อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะหากว่าชูเทียนสามารถยึดครองเหล่าอันธพาลนับล้านเหล่านี้ได้ผลที่ได้แทบจะสามารถจินตนาการถึงได้เลย ใช่แล้วเรื่องเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนดังนั้นชูเทียนจึงได้ส่งหนานกงหยุนแซงทำว่ากำลังค้นหาและช่วยตัวประกันไปเยือนเผ่าต่างๆและทำลายทุกอย่างของพวกเขาทำลายเสบียงทำลายบ้านเรือนของพวกเขาเพื่อแสดงแสนยานุภาพให้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของหอการค้าปาฏิหาริย์ซึ่งที่จริงแล้วนั้นพวกเขาไม่ได้สังหารเผ่าคนเถื่อนเลยแม้แต่คนเดียวเพียงแต่เป็นการประทับความหวาดกลัวด้วยชื่อของชูเทียนและหอการค้าปาฏิหาริย์ก็เท่านั้น นั่นจะทำให้เผ่าคนเถื่อนไม่กล้าต่อต้านหอการค้าปาฏิหาริย์นอกจากนี้เสบียงของพวกเขาก็ถูกทำลายไม่สามารถอพยพไปไหนได้แล้วทำให้สถานการณ์บีบบังคับและพวกเขาทุกคนก็มีทางเลือกเดียวก็คือยอมจำนนหวังว่าหอการค้าปาฏิหาริย์จะแสดงความเมตตาต่อพวกเขา หลังจากที่เหตุการณ์สงบแล้วชูเทียนก็ได้บอกกล่าวต่อตงฟางเฮาเหรินว่าให้นำเผ่าคนเถื่อนที่ยอมจำนนไปรวมตัวกันที่หุบเขาพร้อมกับให้ทหารม้าหนึ่งแสนตนล้อมพวกเขาเอาไว้ไม่ให้ใครหนีไปได้ ตงฟางเฮาเหรินก็ตอบรับดำเนินการในทันทีเผ่าคนเถื่อนกว่าสองแสนคนในเวลานี้ถูกนำไปรวมตัวกันอยู่ในหุบเขาโดยมีนักรบอาณาจักรหนานเซี่ยกว่าหนึ่งแสนคนได้ตั้งป้อมล้อมรอบพวกเขาทุกคนเอาไว้ซึ่งทำให้เผ่าคนเถื่อนในเวลานี้รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากเพราะเหล่าทหารในระดับสูงของอาณาจักรหนานเซี่ยนั้นต่างก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากด้วยทำให้เหล่าคนเถื่อนไม่กล้าที่จะก่อความวุ่นวายอีกอย่างทหารหนานเซี่ยเองก็ยังอยู่บนที่สูงกว่าหากว่าเกิดการต่อสู้กันแล้วก็เผ่าคนเถื่อนที่อยู่ในหุบเขามีแต่จบสิ้นไปก็เท่านั้นแน่นอนว่าเผ่าคนเถื่อนในตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัววิตกกลุ้มใจไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะโดยปกติแล้วนั้นเด็กๆและคนที่อ่อนแอโดยทั่วไปจะให้อยู่แต่ในเผ่าซึ่งคนเหล่านี้ไม่มีความสามารถป้องกันการโจมตีอะไรได้หากแต่เผ่าของพวกเขาในเวลานี้นั้นถูกทำลายย่อยยับไปอย่างสิ้นซากแล้วสิ่งก่อสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาวุธและเสบียงต่างก็ถูกทำลายไปจนหมดสิ้นในเวลานี้พวกเขาจึงไม่รู้ว่าจะต้องทำเช่นไรดี เผ่าคนเถื่อนบางคนก็ตะโกนออกมาด้วยความร้อนใจ พวกเราต้องการพบกับเฉินกอจิน วีด ตุ่ม ในตอนนั้นปืนใหญ่พลังเวทก็ถูกยิงออกมาในทันทีพลังทำลายล้างของมันนั้นมหาศาลเป็นอย่างมากสามารถทำลายภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆให้โล่งเตียนได้ในทันที เผ่าคนเถื่อนก็จ้องมองออกไปด้วยความหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมซะอีก เดิมทีหอการค้าปาฏิหาริย์ก็มีอาวุธที่ร้ายกาจที่พวกเขาเคยเห็นมาแล้วหากว่าในเวลานี้หอการค้าปาฏิหาริย์ใช้สิ่งดังกล่าวนี้จัดการกับพวกเขาแล้วก็แน่นอนว่าพวกเขาหลายร้อยหลายพันชีวิตคงจะตายไปเพียงแค่การโจมตีเดียวในทันที หุบปากให้หมด ตงฟางเฮาเหรินที่สวมชุดเกราะรบเต็มยศก็ได้แสดงอำนาจที่น่าเกรงขามไม่ธรรมดาออกมาเขานั่งอยู่บนอาชาวายุสายฟ้าขนาดใหญ่และกล่าวออกไปยังคนเถื่อนที่อยู่ในหุบเขาราวกับผู้มีอำนาจบารมีที่แสดงออกมาในรูปแบบของแม่ทัพอาวุโส พร้อมกับกล่าวออกมาเสียงดังข่มขวัญว่า เฉินกัวจินกำลังสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องเผ่าคนเถื่อนที่ปล้นคาราวานสินค้าอยู่พวกเจ้าทั้งหมดยังเป็นผู้ต้องสงสัยจงอยู่อย่างสงบที่นี่จนกว่าเรื่องทุกอย่างจะกระจ่างไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเฉินกัวจินจะให้ความเป็นธรรมกับพวกเจ้าอย่างแน่นอน แต่พวกเราถูกใส่ร้ายพวกเราไม่ได้ทำนะ มันต้องเป็นเผ่าแรดดำแน่ๆที่เป็นคนทำ เฮ้ยผายลมเจ้านะสิเผ่าแรดดำของพวกเราครึ่งเดือนแล้วที่ไม่ได้ออกไปไหนเป็นเผ่าวัวเหล็กนั่นแหละข้าเห็นพวกมันนำทีมกลุ่มหนึ่งออกจากเผ่าไปเมื่อวันที่แล้ว มารดาแกเถอะอย่ามาใส่ร้ายข้านะพวกเราแค่ไปล่าสัตว์ก็เท่านั้นเอง เผ่าคนเถื่อนหลายๆเผ่าต่างก็กระวนกระวายใจกล่าวหากันไปมาด้วยการที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่ฉลาดนักจึงไม่มีใครคิดได้อย่างแน่นอนว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของฉูเทียนที่จัดฉากขึ้นมาทั้งที่พวกเขาทั้งหมดต่างก็เป็นเหยื่อด้วยกันทั้งนั้นซึ่งแน่นอนว่าไม่มีเผ่าคนเถื่อนเผ่าไหนเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หอการค้าปาฏิหาริย์ได้สร้างขึ้นมาเพราะว่าด้วยศักยภาพของหอการค้าปาฏิหาริย์แล้วสามารถที่จะทำลายพวกเขาให้สิ้นซากได้อย่างง่ายดายแล้วทำไมต้องทำเรื่องให้ยุ่งยากเช่นนี้กันล่ะ เผ่าคนเถื่อนต่างก็ส่งเสียงดังเซ็งแซ่โต้เถียงกันไปมาแล้วก็ยังมีเผ่าอื่นๆที่ถูกนำตัวมาอยู่ภายในหุบเขาแห่งนี้เพิ่มมากขึ้นทำให้ผู้คนเริ่มแน่นขนาดและการโต้เถียงก็ยิ่งหนักขึ้นไปเรื่อยๆอีก ในตอนนั้นภูเขาอีกลูกก็ถูกทำลายเรียบเป็นหน้ากลองตงฟางเฮาเหรินก็ยกลำโพงขึ้นมาพร้อมกับตะโกนออกไปเสียงดังว่าใครกล้าสร้างความวุ่นวายจะถูกลบออกไปทั้งเผ่า เผ่าคนเถื่อนก็หวาดผวาขึ้นมาในทันทีพวกเรายอมจำนนแล้วขอให้เฉินกัวจินโปรดอภัยให้ด้วย ในเวลานั้นฉูเทียนก็นั่งอยู่บนเนินเขาสูงจิบชาอยู่จ้องมองไปยังร่างกายที่แข็งแกร่งของเผ่าคนเถื่อนพยักหน้าให้ด้วยความพึงพอใจ อืมตราบเท่าที่เขานำคนเหล่านี้มาฝึกฝนสักเล็กน้อยแล้วก็นั่นจะกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งได้สวรรค์ได้ช่วยเขาแล้วจริงๆอืม ฮ่าแต่คนสมองกล้ามเหล่านี้ช่างน่าสงสารยิ่งนัก เมื่อหญิงหญิงได้เห็นเผ่าคนเถื่อนที่อยู่ในหุบเขาด้านล่างกำลังหวาดกลัวและโต้เถียงกันไปมาด้วยความโกรธนางก็อดไม่ได้เลยที่จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนเหล่านั้น นางจึงได้รีบกล่าวต่อฉูเทียนว่าเป้าหมายของพวกเราก็สำเร็จแล้วพวกเขาเองก็ยอมจำนนแล้วด้วยข้าคิดว่าพวกเราควรจะปล่อยพวกเขาได้แล้วนะ ชูเทียนก็ส่ายหน้าไปมา ไม่ เผ่าคนเถื่อนเหล่านี้เป็นพวกหยาบโลนไม่ได้ใช้ความคิดและเหตุผลในการดำเนินชีวิตหากพวกเราต้องการจะจัดการกับคนเหล่านี้แล้วก็จะต้องให้บทเรียนที่ลึกซึ้งจนกว่าจะถึงที่สุดไม่งั้นก็ไม่สามารถปล่อยคนเหล่านี้ไปได้ คนพวกนี้เป็นพวกหัวมงกุฎท้ายมังกรถึงปากจะบอกว่ายอมจำนนแต่ทว่าเมื่อพวกเราปล่อยเขาไปข้ามั่นใจว่าเพียงแค่คืนเดียวคนเหล่านี้ก็จะหนีหายไปหมด แล้วพวกเราจะทำยังไงกับพวกเขาล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องให้ตากแดดตากลมสักหนึ่งอาทิตย์จนกว่าพวกเขาจะเหนื่อยล้าและขยับตัวต่อไปไหนไม่ได้ โหเมื่อหญิงหญิงก็คิดว่าเรื่องดังกล่าวนี้ดูจะโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะหากว่าปล่อยให้พวกเขาหิวแล้วก็จะไม่ทำให้พวกเขาก่อการจราจลหรอกหรือ ชูเทียนจึงกล่าวต่อ เผ่าคนเถื่อนทุกคนนั้นใช้ชีวิตตามความรู้สึกพวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของพวกเราแล้วพวกเขาไม่กล้าที่จะกระทำการอะไรบุ่มบ่ามเช่นนั้นหรอกอีกอย่างข้ายังไม่เคยเอ่ยเลยว่าจะสังหารพวกเขาตราบเท่าที่พวกเขามีหวังพวกเขาก็จะรอ เมื่อหญิงหญิงก็ได้แต่ทอดถอนหายใจ เหล่าคนเถื่อนสมองกล้ามทั้งหลายข้าคงช่วยอะไรพวกเจ้าไม่ได้หรอกนะใครให้พวกเจ้าไปถูกตาต้องใจฉูเทียนกันล่ะช่างดวงซวยอะไรเช่นนี้ เป็นไปดังที่ฉูเทียนกล่าวฉูเทียนได้จับกุมเผ่าคนเถื่อนทั้งหมดเอาไว้เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ให้น้ำไม่ให้อาหารให้กินแค่เพียงน้ำค้างที่หล่นลงมาจากฟ้าเท่านั้นเจ็ดวันเจ็ดคืนทุกคนถึงกับหิวโหยตาลายแน่นอนว่าทุกคนเหน็ดเหนื่อยแทบจะยืนไม่ไหวเหนื่อยล้าสภาพไม่ต่างจากกลุ่มลี้ภัยที่อยู่อย่างแออัดเลย ในขณะที่ร่างของเผ่าคนเถื่อนยืนไม่ไหวใกล้จะหมดสตินั้นทันใดนั้นเองก็มีนักรบกลุ่มหนึ่งได้กลับมารายงานโดยที่ตงฟางเฮาเหรินยังนั่งอยู่บนอาชายักษ์ได้ออกมาประกาศเสียงดังว่า ข้ามีข่าวดีจะแจ้งกับทุกคน กลุ่มพวกสารเลวที่บุกโจมตีหอการค้าปาฏิหาริย์ก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็ได้ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ยินการประกาศถึงกับทำให้ทุกคนสั่นสะท้านไปถึงดวงจิต ฮะถูกจับแล้วอย่างนั้นหรือ พวกโจรปล้นชิงเหล่านั้นถูกจับที่ป่าทางตะวันออกเฉียงเหนือไม่ได้เกี่ยวกับอาณาเขตทิศใต้เลยในเมื่อพวกมันถูกจับแล้วดังนั้นเรื่องทั้งหมดจึงไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นจนกว่าจินจึงได้สั่งให้ปล่อยพวกเจ้าทั้งหมด ทุกคนในเวลานั้นต่างก็เต็มไปด้วยความดีใจท้ายที่สุดแล้วเรื่องก็จบสิ้น เหล่าทหารที่ประจำการอยู่บนเนินเขาในเวลานี้ก็ได้ถอยทัพไปหมดแล้วกองกำลังหนานเซี่ยทั้งหมดเองก็กำลังถอนกำลังออกไปหมดเช่นกันตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เผ่าคนเถื่อนที่ยังคงทำหน้างงงวยกันอยู่ ช้าก่อนเหล่าประมุขของคนเถื่อนหลายคนได้รีบกล่าวออกมาขวาง พวกเจ้ายังมีเรื่องอะไรอีก ท่านแม่ทัพ เผ่าของพวกเราถูกทำลายย่อยยับ เสบียงอาหารเองก็ไม่มีเหลือแล้ว ใบหน้าของประมุขเผ่าคนเถื่อนก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า เหล่าคนในเผ่าของพวกเราตอนนี้โหยหิวเป็นอย่างมาก ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีพลังแม้แต่จะเดินเลยด้วยซ้ำ ตงฟางเห่าเหรินก็ขมวดคิ้วแน่น พร้อมกับกล่าวออกมาว่า พวกเจ้าคนเถื่อนเองก็ได้ทำอะไรมาบ้างในอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้ ก็น่าจะรู้ดีนี่ พวกเจ้าเองก็ได้สร้างปัญหามาไม่น้อย เฉินกัวชินไม่ให้สังหารพวกเจ้าทั้งหมด ก็นับว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่าแล้ว ทุกคนในเวลานี้ถึงกับต้องเอ่ยปากออกมาทันที แต่พวกเราได้ยอมจำนนต่อเฉินกัวจินแล้ว ขอให้เฉินกัวจินโปรดให้ทางเดินกับพวกเราด้วย เรื่องนี้ข้าไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ ตงฟางเห่าเหรินกล่าว แล้วข้าจะกลับไปขอคำแนะนำจากเฉินกัวจินก่อนแล้วกัน ขอบคุณท่านแม่ทัพ ขอบคุณท่านแม่ทัพ ตงฟางเห่าเหรินจากไปไม่นานนัก แล้วก็กลับมา โดยที่เผ่าคนเถื่อนก็ยังไม่จากไปไหน พวกเขาแทบจะไม่มีแรงจากไปไหนเลย มีประกาศรับสั่งมา ตงฟางเห่าเหรินได้ยกม้วนคำสั่งขึ้นสูง ในขณะที่คนเถื่อนต่างก็คุกเข่ารับประกาศคำสั่งของเฉินกัวจิน ตงฟางเห่าเหรินก็ได้อ่านคำสั่งเสียงดังชัดเจน ใจความประกาศคำสั่งของเฉินกัวจินนั้นไม่มีอะไรมาก ได้ระบุไปว่า ด้วยความวุ่นวาย ความเสียหายที่เกิดขึ้น นับว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสำหรับเผ่าคนเถื่อน ทว่าก็ไม่สมควรที่จะต้องเห็นใจ เพราะเผ่าคนเถื่อนนั้นปกติจะฆ่าฟันเผาบ้านปล้นชิงคนอื่นๆอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ทุกคนต่างก็อยู่ภายในท้องฟ้าเดียวกัน องค์จักรพรรดิเห็นแก่มนุษยธรรม จึงได้ให้หาทางออกสำหรับทุกคน เพื่อให้รัฐใต้เกิดความสงบสุข มั่นคงในระยะยาว พร้อมกันนั้นยังต้องส่งเสริมต่อความมั่นคงต่ออาณาจักร และเพื่อช่วยสนับสนุนอาณาจักรนาเซียให้เจริญรุ่งเรืองในอนาคต หอการค้าปาฏิหาริย์ตัดสินใจที่จะลงทุนสนับสนุนบูรณะเมืองเก่าที่เคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วขึ้นมาใหม่ โดยเมืองแห่งนี้มีขนาด สามร้อย ลี้ และนับจากบัดนี้เป็นต้นไปให้เป็นเขตปกครองของเผ่าคนเถื่อน เพื่อให้เผ่าคนเถื่อนทุกคนได้ใช้ดำเนินชีวิตเหมือนดั่งประชาชนทั่วไป เพื่อป้องกันไม่ให้เผ่าคนเถื่อนได้กลับไปทำอาชีพเก่าอีก หอการค้าปาฏิหาริย์จะทำการมอบเงินจำนวนหนึ่งให้ และก็ให้อาหารกับเผ่าคนเถื่อน เพื่อใช้ในการยังชีพ โดยได้พัฒนาพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตทำเหมือง และการสร้างโรงงานขนาดใหญ่ขึ้น ให้เผ่าคนเถื่อนได้ทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเอง ตามประกาศคำสั่งแล้ว เผ่าคนเถื่อนในเวลานี้ ต่างก็ดูตื่นเต้น โลหิตสูบฉีด หืม เฉินกัวจินได้ทำการสร้างเมืองให้เผ่าคนเถื่อนโดยเฉพาะงั้นหรอเนี่ย เป็นเรื่องที่ทำให้พวกเขาหายใจไม่ทั่วท้องจริงๆ เผ่าคนเถื่อนและเผ่ามนุษย์นั้น เกิดการต่อต้าน และไม่ยอมรับกันและกันมาเป็นเวลานาน การจะใช้ชีวิตให้เป็นปกตินั้น ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้น เฉินกัวจินจึงได้คิดที่จะสร้างเขตปกครองตัวเองของเผ่าคนเถื่อนโดยเฉพาะขึ้นมา และยังมีการจัดเตรียมอาหารและสิ่งยังชีพเบื้องต้นให้ด้วย ซ้ำยังมีการจัดเตรียมงานให้กับพวกเขา นับจากนี้เป็นต้นไป พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโจรปล้นชิงอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังมีเผ่าคนเถื่อนเป็นจำนวนมากที่ค่อนข้างรู้สึกสับสน พวกเขาไม่รู้เช่นกันว่าจะปรับเปลี่ยนชีวิตเช่นนี้อย่างไร แต่ทว่าพวกเขาเองมีทางเลือกอย่างนั้นหรือ บ้านเรือนและเสบียงของพวกเขาไม่มีแล้ว ในสภาพนี้พวกเขาก็ไม่สามารถอพยพไปไหนได้ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องลองปรับเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาก็เท่านั้นเอง ต่อจากนั้นประมุขหลายๆเผ่าก็ตัดสินใจที่จะนำลูกเผ่าคนเถื่อนไปยังเขตปกครองใหม่ของตัวเอง ทันทีที่พวกเขาได้พบเห็นเมืองใหม่ เขตปกครองที่ฉูเทียนได้มอบให้กับเผ่าคนเถื่อนนั้น พวกเขาทุกคนที่ได้เห็นแล้ว ต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นตะลึง เมืองเก่าแห่งนี้ไม่ได้ทรุดโทรมแต่อย่างใดเลย ซ้ำยังมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬาร ไม่เพียงแต่มีกำแพงเมืองที่ดูแข็งแกร่ง บ้านเรือนต่างๆก็ได้มีการซ่อมแซมอยู่ แต่ทว่าก็ยังมีกระโจมชั่วคราวที่สร้างขึ้นมาอยู่เต็มไปหมดเลย มีรถเทียมสัตว์อสูรที่กำลังเดินทางเข้ามายังเมืองเก่ามากมายด้วย แต่ละคันนั้นต่างก็เต็มไปด้วยผลไม้และสุรา ตลอดจนอาหารต่างๆ เหล่าคนเถื่อนในเวลานี้ที่หิวโหยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อได้กลิ่นของอาหารที่โชยมาน่าดึงดูดใจยิ่งนัก ความกังวลมากมายก่อนหน้านี้ ทันใดนั้น พวกเขาก็รีบยอมรับในสิ่งที่เฉินกัวจินมอบให้ในทันทีเลย พร้อมกันนี้ยังปฏิญาณที่จะซื่อสัตย์ต่อเฉินกัวจินอีกด้วย ทุกคนถึงกับตะโกนกู่ร้องยอมรับเขตแดนของตัวเองในทันที ฉูเทียนช่างใจกว้างยิ่งนัก หอการค้าปาฏิหาริย์ได้จัดเตรียมเรื่องดังกล่าวมาก่อนแล้ว อาหารที่พวกเขาได้จัดเตรียมมานั้น ก็ถือว่ามีจำนวนมหาศาลด้วย เพียงพอที่จะทำให้คนกลุ่มใหญ่นี้ไม่อดตายเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียว ก่อนหน้านั้น คนเถื่อนต่างก็เต็มไปด้วยความกังวลและลังเลใจ พวกเขาเป็นกังวลเกี่ยวกับอาหารเพื่อยังชีพ แต่ตอนนี้มันก็ทำให้พวกเขาตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก เรื่องที่ไม่คาดฝันนี้ยังจะทำให้พวกเขาอยู่นิ่งได้อยู่อีกหรือ นี่คือเขตแดนการปกครองของเผ่าคนเถื่อน ไม่เพียงแต่ถูกยอมรับโดยเผ่ามนุษย์ แต่พวกเขายังมีอาหารให้กินอิ่ม สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ พวกเขาก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว หลายวันหลังจากนั้น เมืองแห่งนี้ก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาเรื่อยๆ เขตแดนปกครองตัวเองของคนเถื่อนได้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มแรกที่มีมาเพียงสิบเผ่า ในเวลานี้เผ่าอื่นๆก็เริ่มทยอยเดินทางมาด้วย กับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ การข่มขู่ด้วยพลังให้ต้องยอมจำนนนั้น ดูจะแตกต่างกับการให้เผ่าคนเถื่อนยินดียอมจำนนด้วยตนเอง หลังจากที่ชูเทียนเห็นพวกเขาค่อยๆมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ให้พวกเขาปกครองกันเอง หากแต่เมื่อกระทำเรื่องเกินเลย ก็จะใช้ความแข็งแกร่งทางการทหารเข้ามาควบคุม เพื่อที่จะให้สามารถควบคุมคนเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์